โอเค เดี๋ยวเข้า paper กันนะครับ ก็จะตัวแรกจะเป็น GFPT นะครับ ก็กำไรไตรมาส 3 ออกมา 715 ล้าน ก็ดีขึ้น 32% year on year 11% Q on Q นะครับ ยอดขายเนี่ย 4.7 พันล้านนะครับ ก็ลดลงทั้ง year on year ทั้ง Q on Q แต่ว่าตัวที่สำคัญคือตัว margin นะครับ margin เนี่ย เรียกว่าเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับ เป็นสถิติของเขาเลยนะครับ อยู่ที่ 20.3% ก็เพิ่มขึ้นเยอะ year on year จาก 15.5 Q on Q ก็จาก 16.7 นะครับ หลักๆเลยก็คือเรื่องของต้นทุนวัตถุดิบที่กล่าวไปนะครับ ว่าเรื่องของข้าวโพดเอง เรื่องของ ตัว กากถั่วเหลืองเนี่ยก็ลดลงนะครับสำหรับปีนี้นะครับ ก็ ภาพรวมๆก็เลยเป็นจุดที่เราปรับประมาณการขึ้นสำหรับ GFPT ปีนี้แล้วก็ปีหน้า ปีนี้เราปรับขึ้น 18% ปีหน้าปรับขึ้น 21% นะครับ ตัวนี้ก็เลยเป็นหนึ่งในกลุ่ม food ที่เรายังชอบอยู่ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไก่ล้วนๆนะครับ ก็ไม่ได้มีผลกระทบราคาหมูเหมือนที่TFG หรือว่าทาง CPF เจอนะครับ ก็ตัวนี้ก็เลยราคาไก่เนี่ยค่อนข้างนิ่งๆมากกว่านะครับ เราก็เลยยังแนะนำซื้อปรับราคาเป้าหมายนะครับ เพิ่มขึ้นเป็น 14.1 นะครับ จาก 12.7 ก็เป็นตัวที่ชอบที่สุดในกลุ่ม food ตอนนี้นะครับ อีกตัวเป็น IVL วันนี้มาอัปเดตกันนิดนึง เพราะว่าเราปรับ recommendation นะครับ จากซื้อมาเป็นแค่ถือนะครับ ก็ target price ใหม่เนี่ยอยู่ที่ 19 บาทนะครับ ไตรมาส 3เนี่ยประกาศมาเป็นขาดทุน 818 ล้านนะครับ ก็ถือว่าขาดทุนดูเหมือนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีการกลับภาษี แล้วก็ค่าสินไหมทดแทนจากประกันที่เขาเรียกไปเนี่ย ถ้าไม่รวมรายการพิเศษจริงๆแล้วจะขาดทุนถึง 1.5 พันล้านนะครับ อันนี้ก็เรียกว่า core เนี่ยดูแย่ลงค่อนข้างเยอะนะครับ จากที่ ปีแล้วกำไร 3,000 นะครับ ก็ปีแล้วก็quarter ที่แล้วกำไรประมาณ 600 อันนี้ก็พลิกเป็นขาดทุนเลยนะครับ ก็โดยภาพของธุรกิจเนี่ยมันดูแย่กว่าที่เราเคยคาดไว้ด้วย ธุรกิจเพชรเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีนะครับ ก็เรียกว่า margin อะไรต่างๆก็ยังลงต่อเนื่อง แล้วก็มีการปิดซ่อมบำรุงโรงงานด้วยนะครับ อันนี้ก็ เลยดูไม่ค่อยดีในไตรมาสที่ 3 อินโดวินยาเองที่ตรงอินโดเนี่ยก็ ผลดำเนินงานก็ไม่ค่อยดีก็ยังลง ก็เรียกว่าค่อนข้างแย่ละกันนะครับ แล้วไตรมาสที่ 4 เนี่ยก็คิดว่าจะแย่ต่อด้วย เพราะปกติในไตรมาสที่ 4 ของกลุ่ม chemical เนี่ยมันจะเป็น low season อยู่แล้วนะครับ มันก็จะมีเรื่อง shutdown เรื่องอะไรต่อเนื่องอยู่ ก็ทำให้ภาพรวมเรามองไปเนี่ยดูเหมือน แรงกดดันทางด้านกำไรเนี่ยมันจะมากขึ้นกว่าที่คาดนะครับ ก็มีการปรับประมาณการลงเป็นขาดทุนเลยสำหรับปีนี้ตอนแรกก็คิดเป็นกำไรนะครับ แล้วก็กำไรปีหน้าก็จะลดลงด้วย ส่วน IPO ในบริษัทย่อยที่อินโดที่ก่อนหน้านี้ก็จะมีประเด็นว่าอาจจะพยายาม listed นะครับ ก็ เลื่อนไปก่อน ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กำหนดว่าจะเป็นถึงเมื่อไหร่นะครับ ก็เป็นการเลื่อนออกไปก็ทำให้ value ที่เคยคิดว่าจะ add เข้ามาได้เนี่ยก็จะหายไปด้วยเหมือนกันงั้นโดยภาพรวมก็ดูแล้ว sentiment ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับ IVL เราก็เลยปรับทั้งประมาณการแล้วก็ปรับคำแนะนำด้วยจากซื้อเป็นถือนะครับเป้าหมายใหม่ก็ 19 บาทนะครับ